เนี่ยค่ะ มันติดลูกประมาณเล็กๆ แล้วมันก็ร่วง คือดูแลแบบธรรมชาติเลยนะคะ เดี๋ยว ก็จะมี ฝุ่นขี้ไก่แล้วก็ฝุ่นขี้วัวค่ะ ใส่แค่นี้ ปีกว่าแล้ว นี่ นี่คือผลใหญ่มาก เนี่ยค่ะ มีอยู่สามลูก ตูดเขา เดี๋ยวจะมาชิมกันดูนะคะ ผลใหญ่จริงๆนะคะ นี่นี่คือนี่เป็นลูกผลที่ใหญ่ที่สุดของต้นเลยนะ ใหญ่มาก นี่ค่ะ นี่ ใหญ่จริงๆ ดูนะคะ ดูนะคะ จะลองผ่าลูกโตๆ ลองผ่าลูกโตๆดูนะคะ เดี๋ยวจะชิมรสชาติว่าสุ่ยมี่ เป็นรสชาติยังไง ไก่ก็อยากชิม <laughs> ไก่ก็อยากชิม นี่นะคะ วางก่อน นี่ อืมเอาเปรี้ยวๆ อืม กรอบมากเลยค่ะ รสชาติกรอบมาก ออกเปรี้ยวๆนะคะ เปรี้ยวนำรสชาติออกเปรี้ยวนำ แสดงว่ายังไม่แก่ใช่ไหมคะ รสชาติเปรี้ยวนำค่ะ แต่กรอบมาก